ทำไม ต้องที่ครัววันดี
ค่อนข้างมีชื่อเสียงในเรื่องอาหารไทยค่ะ แล้วก็มีคอร์สที่หลากหลายให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนนะคะ
มีทริคต่างๆ บอกตลอดเวลาเลยอะค่ะ
ที่นี่ก็ได้เริ่มต้นตั้งแต่โขลกน้ำพริกนะครับ การจัดจานนะครับ ก็สอนแม้กระทั่งวิธีการแกะสลัก
ลูกก็ชอบครับชอบที่แบบว่าจะรอเหมือนตั้งตารอว่าพ่อกับแม่กลับมาตอนเย็นแล้วก็แบบเอาอาหารกลับไปให้เขาที่บ้านอะไรเงี้ย
ให้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงนะคะ แล้วก็ซึมซับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากที่เราคิดว่าเมนูมันยากอ่ะมันกลายเป็นเมนูที่ง่าย
แล้วอาจารย์ก็น่ารักด้วยอะค่ะ รู้สึกผูกพันกับโรงเรียน ถึงแม้จะเรียนไปแค่ 20 วันเองอะค่ะ
บางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมค่าคอร์สแพงจัง แต่ความเป็นจริงแล้วผลลัพธ์ที่คุณได้กลับไปคือมันมากกว่าเงินที่คุณเสียมาอีกด้วยครับ
ขนาดอ้อมอยู่ไกลถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วทำอาหารก็ทำเป็นนะคะ แต่ยังต้องกลับมาที่โรงเรียนนะคะ
ผมพูดตรงๆว่าการที่เราสอนกันในรูปแบบของเหมือนพี่สอนน้องเนาะเป็นเหมือนสภาวะของครอบครัวในการทำอาหารครับผมมันจะมีความทั้งความอบอุ่น ความสบายใจ และก็ความเข้มข้นทางการศึกษาครับ
จะเริ่มต้นยังไงหรือว่าเริ่มต้นที่ไหน แนะนำให้มาเรียนที่นี่ค่ะ
โรงเรียนสอนอาหารครัววันดี